เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe
พระขุนแผนเคลือบ กุวัดใหญ่ชัยมงคล ของดีเมืองอยุธยา หากจะเอ่ยถึงพระขุนแผนก็ต้องขอบอกเลยว่ามีอยู่ด้วยกันหลายรุ่น และในครั้งนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับพระขุนแผนเคลือบ กุวัดใหญ่ชัยมงคล ของดีเมืองอยุธยา เพื่อให้คุณได้รับทราบกันมากยิ่งขึ้น และในครั้งนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวประวัติความเป็นมา พร้อมทั้งจะมาบอกถึงเรื่องพุทธลักษณะ และพุทธคุณ เพื่อให้แฟนๆที่ชื่นชอบพระขุนแผนเป็นต้นทุนอยู่เดิมแล้วนั้น ได้ทราบกันยิ่งขึ้น อาจจะมีใครเคยสงสัยว่า ทำไมพระขุนแผนเคลือบจึงค่อนข้างได้รับความนิยมสูง อีกทั้งยังมีราคาที่ค่อนข้างเอื้อมถึงยาก ในครั้งนี้เราจะมาบอกเล่า เพื่อไขข้อสงสัยให้กับคุณ ถ้าหากอยากทราบกันแล้วว่าน่าสนใจอย่างไรบ้าง ก็อย่ารอช้ากันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะขออนุญาตพูดถึงวัดใหญ่ชัยมงคลกันเสียก่อน เนื่องจากเป็นวัดที่มีความเก่าแก่และค่อนข้างมีความสำคัญมากในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของประเทศไทยเรา ซึ่งในสมัยก่อนเดิมมีชื่อว่าวัดพญาไท ซึ่งได้มีการสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในช่วงก่อนที่มีการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ซึ่งถือว่ามีระยะเวลาอันยาวนานพอสมควร ซึ่งได้เป็นที่ประทับของพระสังฆราชฝ่ายขวาที่มักจะเรียกกันว่าฝ่ายวัดป่าแก้ว ซึ่งพระสังฆราชแห่งวัดป่าแก้วนี้ท่านคือพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งมีสมณศักดิ์ว่าสมเด็จพระนพรัตน์นั่นเอง สำหรับพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ค่อนข้างนิยมและมีชื่อเสียงเลื่องลือมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องด้วยมีพุทธศิลปะและพุทธลักษณะที่มีความงดงาม สวยและพุทธคุณเป็นเลิศ จึงทำให้ใครๆก็ต่างปรารถนาและอยากได้มาครอบครองเอาไว้บูชากันอย่างยิ่ง ถือเป็นพระเครื่องต้นแบบของพระพิมพ์ขุนแผนที่ได้มีการจัดสร้างอย่างต่อเนื่องกันมาหลายๆยุคหลายสมัยจนถึงยุคปัจจุบัน ขออนุญาตย้อนไปถึงในช่วงยุคสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชยังทรงปกครอง หลังจากที่ท่านได้ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีและได้รับชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา ก็ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นพุทธบูชาแห่งการสงครามในครั้งนั้นณวัดป่าแก้ว ซึ่งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนพรัตน์หรือพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรนั่นเอง ต่อมาสมเด็จนพรัตน์ท่านได้สร้างพระพิมพ์ไว้อย่างหลายพิมพ์และให้นำไปบรรจุไว้ที่พระมหาเจดีย์ และหนึ่งในพิมพ์เหล่านั้นก็คือพระขุนแผนเคลือบ ที่เหล่าบรรดาผู้นิยมสะสมพระเครื่องและนักสะสมในปัจจุบันค่อนข้างที่จะรู้จักกันเป็นอย่างดี และต่างใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครองบูชากันเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยพุทธคุณอันครบครันที่มีความโดดเด่นในเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด รวมทั้งเมตตามหานิยม หรือเรียกได้ว่าแทบจะครอบจักรวาลกันเลยทีเดียว ในส่วนของพุทธลักษณะต้องขอบอกเลยว่ามีความงดงามและปราณีตเป็นอย่างมาก และไม่ได้ทรงคุณค่าเพียงความงดงามด้วยตัวองค์พระเท่านั้น หากแต่ยังได้ถูกปลุกเสกจากพระสมเด็จนพรัตน์ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรอีกด้วย สำหรับการสร้างในครั้งนั้นก็เพื่อเป็นพุทธบูชาในคราวที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงได้ชัยชนะจากสงครามยุทธหัตถี จึงยิ่งทำให้ใครต่อใครหลายๆคนต่างใฝ่ฝันที่จะได้ครอบครองเอาไว้เพื่อมาบูชากันอย่างมากมาย และในปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดี ค่อนข้างว่าหายากกันแบบสุดๆ สำหรับที่มาของพระขุนแผนเคลือบนี้ ได้มีการสันนิษฐานว่า ได้มีการแตกกรุออกในช่วงยุคสมัยของรัชกาลที่ห้า ซึ่งมีผู้ลักลอบไปขุดสมบัติและไปขุดตามกรุต่างๆหลายครั้ง จนถึงมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้มีการขึ้นทะเบียนให้วัดใหญ่ชัยมงคลกลายเป็นโบราณสถานของชาติ โดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนในครั้งนั้น ต่อมาพระครูภาวนารังสี ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาและกุฏิต่างๆที่ได้รับชำรุดทรุดโทรมไปขึ้นมาใหม่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมากรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะพระมหาเจดีย์เพิ่มเติม และได้ทำการขุดเจาะเพื่อสำรวจโครงสร้างต่างๆตรวจเช็คความแข็งแรงในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ซึ่งในครั้งนั้นก็ได้พบกับพระขุนแผนเคลือบอีกจำนวนหนึ่ง ถัดมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก วัดเชิงท่าในจังหวัดนนทบุรี ก็ได้มีการค้นพบพระขุนแผนเคลือบอีกหนึ่งจำนวน และในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ วัดบ้านกลิ่ง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้มีการพบพระขุนแผนเคลือบที่แตกกุออกมาอีก และได้มีการค้นพบกับพระขุนแผนเคลือบอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีประมาณ สามสิบ กว่าองค์ในครั้งนั้น ซึ่งมีพระที่แตกและเสียหายรวมกันอยู่หลายองค์ ซึ่งทั้งสองกรุนี้ล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นณวัดใหญ่ชัยมงคล ในช่วงยุคสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ได้กล่าวเอาไว้เบื้องต้นด้วยกันทั้งสิ้น เนื้อมวลสารของพระขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล จะมีลักษณะเป็นพระพิมพ์เนื้อดินที่มีความละเอียด มีสีเป็นสีขาวนวล ซึ่งได้มีการสันนิษฐานว่าอาจมีพัฒนาการมาจากการทำเครื่องปั้นดินเผาของจีน เพราะเนื้อขององค์พระนั้นมีสีที่ค่อนข้างขาว อีกทั้งยังมีเนื้อที่เป็นค่อนข้างละเอียดอย่างเห็นได้ชัดเจน อีกทั้งยังมีเทคนิคการเคลือบชั้นสูงแบบชาวจีน โดยเคลือบด้วยน้ำยาอย่างดี ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ชัดกว่าเป็นน้ำยาเคลือบสีทองเหลือง มีอมเขียวนิดหน่อย คล้ายกับการเคลือบถ้วยชามสังคโลก ซึ่งถือว่าเป็นวิทยาการสูงสุดในยุคสมัยนั้น และเป็นพระกรุเพียงกรุเดียว ที่ได้มีการใช้กรรมวิธีในการสร้างพระพร้อมทั้งเคลือบด้วยน้ำยาแทนการลงรักปิดทองเช่นนี้ พุทธลักษณะสำหรับพระขุนแผนเคลือบนั้นจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามพิมพ์ ได้แก่พิมพ์อกใหญ่ฐานสูง พิมพ์อกใหญ่ฐานเตี้ย และพิมพ์อกเล็ก หรือที่ใครหลายคนมักรู้จักกันในชื่อ พิมพ์แขนอ่อน ซึ่งลักษณะของพระประธานจะอยู่ในอริยบถ ประทับนั่ง และแสดงปางมารวิชัย มณฑลรอบข้างจะเป็นซุ้มเรือนแก้ว มีความสวยงามและมีความปราณีตค่อนข้างสูง เนื่องจากอาจได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธชินราชของเมืองพิษณุโลก และสิ่งที่จะทำให้สังเกตได้เห็นชัดมากที่สุดก็คือการเน้นลายเส้น ที่มีลายความหนักเบาแบบธรรมชาติ ซึ่งมีความสวยงาม และเป็นศิลปะเดียวกันกับกิจกรรมพู่กันของจีน แต่มีอัตลักษณ์ของความเป็นไทยไว้อย่างสมบูรณ์และงดงามมาก และสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดก็คือ จะมีพุทธลักษณะเป็นพิมพ์รูปทรงห้าเหลี่ยม หากจะถามถึงความนิยมของเหล่าบรรดาพระทั้งสามพิมพ์นี้ ก็ต้องขอบอกเลยว่า พิมพ์อกเล็กหรือพิมพ์แขนอ่อนนั้น ค่อนข้างที่จะหายากมากกว่าพิมพ์อื่นๆ ค่อนข้างได้รับความนิยมที่ค่อนข้างสูงมากที่สุดในบรรดาพระขุนแผนเคลือบ ในส่วนของพุทธคุณ ทางด้านพุทธคุณนั้นค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี และในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย จึงทำให้ค่อนข้างได้รับความนิยมมากในแวดวงของผู้นิยมสะสมพระเครื่อง ที่เป็นคนหนุ่มกันมากซะเป็นส่วนใหญ่ ที่สะสมพระขุนแผนเคลือบนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ